La experiencia,
สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับ
incluso la inteligencia,
รายการที่จะนำเอามวย โลกแห่งความทรงจำในอดีตครับ
están del lado del campeón español, de parte de Miguel Velázquez.
กลับมา รำลึกความมันและ ความคลาสสิกกันอีกครั้งนะครับ
La pegada,
สัปดาห์นี้ พาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
una terrible pegada, la condición física de parte de Muang Surin,
ปี พันเก้า ร้อยเจ็ดสิบหก ครับศึกมวยชิงแชมป์ โลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับของดับเบิลยู
el hombre que destronara en el Merlich coloca
บีซี ครับ
unas pequeñas teas encendidas en su mentón,
ที่เมืองเซโกเบียประเทศสเปนครับผู้ท้าชิงในวันนั้นครับก้าวข้ามเชือกขึ้นมา
como implorando
แล้วครับ
la ayuda
อดีตแชมป์ โลก
para la victoria de su compañero.
ขวัญใจชาว ไทยครับเจ้าแสบแสนศักดิ์
La sombra del diablo, Sansak Muang Surin, en el centro del cuadrilátero.
เมืองสุรินทร์ ครับ วันนั้นไปล้างตานะครับแล้วก็ที่
Y ya que de él hablamos, digamos
ข้ามเชือกตามมานี่คือลูกพี่ของเจ้าแสบ
que nació en Phetchabun,
ครับคุณสนองรักวานิช
localidad al norte de Tailandia,
แล้วก็เสื้อแดงด้านซ้ายนี่คุณ
hace veinticuatro años.
ต้อยติ่งเกียรติวายุพักนะครับเทรนเนอร์
Debutó como profesional. Velázquez, el abanderado de
มา กันครบทีมครับ วันนั้นบุกไปเยือนถิ่น
Miguel Velázquez es el ex campeón
ของมิเกลเบลาสเกซ
del mundo
ครับ
Pepe Durán,
เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกชาวสเปนครับ
aclamado
เรียกว่าเป็นไฟต์ล้างตาครับหลังจาก
por saludar a su rival.
สี่เดือนก่อนหน้านั้นครับเมื่อเดือนมิถุนายนปีเดียวกันครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
sesenta.
เจ้าแสบนี่บินไป
Combate,
ป้องกัน ตำแหน่งแชมป์โลก
Campeonato del Superligeros, versión
กับเบลาสเกสนะครับ
mundial del boxeo.
แล้วก็แพ้ฟาวนะครับ
Miguel Velázquez,
ตอนนี้พิธีกรบนเวทีแนะนำครับแชมป์โลกก่อนนะครับมิเกลเบลาสเกสครับนี่เป็น
actual campeón, sesenta y tres kilos, doscientos cincuenta gramos.
นักชกจากเมืองเตเนริเฟ่นะครับชาวสเปนแล้วก็ แนะนำผู้ท้าชิงครับแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับ
Sansak Surin,
นี่จากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมวยเพชรบูรณ์
designado por el Consejo luego.
นี่เป็นภาพการชกจากไฟต์แรกนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนปีเดียวกันครับนี่แสนศักดิ์วันนั้นบินไปป้องกันแชมป์นะครับ ไฟต์แรกนี่ชกกันที่มาดริดนะครับที่เมืองหลวง แสนศักดิ์นี่แหมไล่จ้วง ยกสองยกสามนี่ยกละนับนะครับดูครับต่อยเบลาสเกสหงายท้องเท้าชี้ฟ้าไปแล้ว กรรมการนับครับแล้วก็นี่ครับไล่จ้วงไล่ทุบ เรียกว่าเบลาสเกสนี่หันรีหันขวางงอกองอขิงครับโดนขวาเข้าไปอีกหมัดหนึ่ง ยกสองยกสามยกละนับครับแต่ว่าถึงยกสี่ครับ ปรากฏว่าแสนศักดิ์ไปพลาดครับต่อยหลังระฆังหมดยกครับ โป้งเข้าไปนี่เบลาสเกสไม่ลุกเลยครับ นอนเหยียดยาว วันนั้นนี่แสนศักดิ์ไปป้องกันแชมป์โลกเป็นครั้งที่สองเท่านั้นนะครับหลังจาก ได้แชมป์โลกมาจากเปริโกเฟอร์นันเดสนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับหนึ่งปีก่อนหน้านั้น หลังจากนั้นก็ไปป้องกันกับไลออนฟูรุยาม่าครับ ชนะคะแนนมาที่ญี่ปุ่นแล้วก็นี่ไฟต์สองครับไปแพ้ฟาวมิเกลเบลาสเกสครับ ที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับคนชนะนี่ต้องถูกหิ้วปีกขึ้นมานะครับ และนี่ครับโฆษกประกาศชนะฟาวครับหลังจบยกที่สี่ แย่งแชมป์โลกไปจากเอวของแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับ ดังนั้นครับแหมต้องมีการล้างตากันเกิดขึ้นครับ ดูครับทีมงานของเบลาสเกซก็แห่แหนกันใหญ่
Abandono en el octavo asalto.
ไฟล้างตาจึงเกิดขึ้นครับในเดือน
Mientras
ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบ หก อย่างที่เรียนนะครับ
El combate.
สวมนวมกันบนเวทีเรียบร้อยครับก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยครับแสนศักดิ์นี่ดูเหมือนจะตัวใหญ่กว่านะครับแต่ว่า ตามข้อมูลนี่ก็บอกว่าส่วนสูงเท่ากันครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
quince asaltos,
แต่ว่าแสนศักดิ์นี่โอ้โหดูไหล่
tres minutos.
ใหญ่ตัวนี่หนาเลยครับ
Título mundial de los superligeros versión Consejo
อย่างที่หลายท่านอาจจะทราบครับว่าแสนศักดิ์นี่
Primer asalto.
รูปร่างนี่แขนนะครับสังเกตที่แขนครับยาว กว่าปกตินะครับ ยาวกว่าคนทั่วไปครับเรียกว่ายืนตรงนี่แขนถึงหัวเข่าครับเอาละครับยกที่หนึ่งครับ
Negro,
เบลาสเกสกางเกงสีดำแถบแดงนะครับขณะที่แสนศักดิ์นี่กางเกงสีออกกรมท่าครับแถบสีชมพูครับแหม
abriles rojos. Muangsurin, calzón de color morado, con franjas rosadas en cintura y a los
สมฉายาครับหมัดซ้ายสีชมพูครับหรือว่าซ้ายทลายโลกนะครับ หมัดหนักนะครับแสนศักดิ์นี่เทคนิคไม่มีลีลาไม่ต้องครับขอจะจะทีเดียวครับโป่งแล้วหันหลังเข้ามุมไปเลยครับอะไรทำนองนั้น สเปนนี่ครับไปเยือนมาแล้วครั้งหนึ่งครับแหมแล้วก็
El tailandés pega con un zurdo por
อาจจะไม่ได้ ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่
que presenta esa guardia un tanto frontal.
ครับ แสนศักดิ์วันนั้นอายุยี่สิบหกนะครับยิงซ้ายไปแล้ว ขณะที่เวลัสเกสวันนั้นสามสิบเอ็ดนะครับ
Han salido muy serenos, muy tranquilos,
สถิติการชกวันนั้นนี่เพิ่งจะเป็นไฟที่เจ็ดเท่านั้นนะครับของแสนศักดิ์ในแบบมวยสากลครับขณะ
estudiándose
ที่
ambos rivales.
เวลัสเกสนี่โอ้โหสถิติคร่ำวอดสุดๆครับชนะหกสิบหกแพ้สามเสมอสามนะครับ ซัดก็ไปเจ็ดสิบกว่าไฟเลยครับขณะที่แสนศักดิ์นี่เพิ่งเจ็ดไฟ ยังจดจดจ้องจ้องครับ เวลาสเกสนี่ดีกรีก็แชมป์ไลท์เวทยุโรปสองสมัยนะครับ
Hay mucha cautela por parte de Velázquez y su equipo.
ยิงซ้าย ครับแสน ศักดิ์มา ไฟแรกนี
Poder apuntar la pared cuatro.
่ รู้ซึ้งถึงพลังหมัดของแสนศักดิ์มาแล้วครับเบลาส เกสนี่ดูจดจดจ้องจ้องหน่อย
Tiene que hacerlo en una distancia.
ต่อยซ้ายกว้างไปเยอะเลยครับ
En la cola.
ผู้ตัดสินบนเวทีวันนั้นเป็นดิกยังนะครับ จากสหรัฐอเมริกา
Es un combate muy, muy difícil para Miguel Velázquez.
ดูแสนศักดิ์นี่สบายสบายครับ แหมรีแลกซ์เหลือเกิน
Todo cautela y mucha inteligencia.
ขยับขยับยิงขวาหลอกซ้ายอีกหมัดหนึ่งแขนก็ยาว จริงๆ
No se deje arrinconar como busca el tailandés
สมัยต่อย มวยไทยนี่ก็โอ้โห
en el fondo físico del tinerfeño.
ดังสุดๆนะครับแสนศักดิ์นี่เจอยอดมวยนี่ปะทะมาหมดแล้วครับ วิชาญน้อยวิสันไกลเกรียงยุคนี่โอ้โห สิริมงคลลูกสิริพัฒน์นี่ต่อยมาหมดครับ ระดับ
Trabajando siempre a cortar distancias.
เคยได้ค่าตัวเกินสามแสนมาแล้วนะครับแสนศักดิ์ในยุคสมัยนั้นนี่โอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาครับ
Oriental.
แล้วก็ที่สำคัญนี่ชกมวยสากลนี่ยังเป็นสถิติโลกจนถึงทุกวันนี้ครับแค่ไฟที่สามก็ได้แชมป์โลกแล้วครับชนะเปริโกเฟร์นันเดสที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากยิงซ้ายแล้วแสนศักดิ์
Ahora bien la izquierda de Velázquez a la cara de Muangsurin.
ยิ้มน้อยๆ เบลาสเกซขยับขยับเข้ามายังไม่กล้าเท่าไหร่นะครับ ไฟแรกโดนไปสองนับ
Lógicamente, la defensa que habrá montado Enrique Soria es
แสนศักดิ์ขยับยิงซ้ายเฟร์นันเดสจะเจาะลำตัว
pegar y marcharse, no en esa distancia que es la peligrosa,
ครับ ไม่ใช่เฟร์นันเดสครับ เบลาสเกซครับแหมขออภัยยิงซ้ายวิ่งหมัดหนึ่งแสนศักดิ์
como llegó ahora el golpe de Velázquez. Pegar y marcharse o pegar y atajarse.
เปดิโกเฟร์นันเดสนั้นไฟ ชิงแชมป์โลกครับ
Finaliza el primer asalto.
หมดยกที่หนึ่ง อย่างสบาย สบายครับแสนศักดิ์นี่ยืนให้
En realidad nada reseñable, ha sido un asalto de tanteo.
น้ำซะด้วยนะครับนี่ไม่นั่งครับ
Eh, Miguel Velázquez. Vamos a entrar ya en el segundo asalto.
โชว์เลยครับว่ามา มาแบบแข็งแรงเลยครับยกที่สองครับ
quince. Y comienza el segundo.
มวยคู่นี้กำหนดสิบห้ายกนะครับแต่ว่า รีบกินรีบไปครับเช็คบินเร็วครับจบที่ยกนี้เลยครับ แหมโปะวาสลินหนาไปหน่อยครับดิกยางเช็ด
Sacado la ceja izquierda al señor Yang
เอามือเช็ดเอาเลย ครับ
de Velázquez.
ไม่ต้องพิธีรีตองเยอะ จบยกนี้นะครับ ยกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไม่มีครับ มาเร็วไปเร็วครับมวยคู่นี้จบอย่างไร ดูแสนศักดิ์ขยับย่างมาดูครับปั่นหมัดเข้าไปยิงซ้ายเบลาสเกส แหมบวกขวามาเข้าหน้ามา
Nuevamente del tailandés, la pelea en corto.
แสนศักดิ์ไปสองหมัดโดนซ้ายบวก
Pararse y disparar
ดูครับแสนศักดิ์นี่ต่อย นี่
es donde se debe mover Miguel Velázquez.
พลังกำปั้นนี่หายห่วง ครับ
Ahora en el rincón del tailandés nuevamente.
ต่อยแรงครับยิงซ้ายเต็มๆ เอายังไม่เข้าจุด
Ha llegado el izquierdo del tailandés.
คล่อมครับซ้ายหมัดนี้แหม
Lógicamente va a buscar su golpe.
เบลาสเกสงัดนะครับซ้ายมาแสนศักดิ์ฉากหนีเกือบล้มครับเมื่อสักครู่ ทุบขวาไปเบาๆ ทีมงานตอนนั้นก็ยังมา
Está mucho más suelto
รักกันดีกับลูกพี่น้อง ครับคุณสนองรักวานิชเสียชีวิตไปแล้วนะครับยิงซ้ายเต็มๆ
Isaac Maxurín que en otras ocasiones. Ya está un dos
ครับโอ้โห
directo a la izquierda.
ก้นเตี้ยลงไปเลยครับเบลาสเกสโดนอีกแล้ว
Y la primera caída de Miguel Velázquez.
ดิกยัง นับ ดูครับ
Segundo asalto.
ซ้ายนี่เข้าจุดโฟกัสเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องครับ โดนไปหนึ่งนับเลยครับไฟที่แล้วยกสองก็โดนไปหนึ่งนับ
Ocho de protección.
เอาครับแสนศักดิ์ลุยยิงซ้ายหมัดโอ้โหโดนไปหล่นเลยครับเบลาสเกสตอนนี้
Caída. La izquierda ha llegado neta.
นับที่สอง
La zona
ทำท่าท้อเบลาสเกสโอ้โห
nariz.
ดูครับแฟนมวยชาวสเปนนี่ก็
Seis, siete, ocho.
ตะลึงกันทั้งสนามครับมาอ้าวนับครับสองนับไป แล้ว
Dos cuentas de protección en el segundo asalto.
แสนศักดิ์ ลุยเข้าไปครับ
Todas las ventajas para el tailandés ahora.
ฮุกขวา ซ้าย จ้วงแล้วครับตอนนี้เบลาสเกสก้มหลบโดนอัปเปอร์คัต
Ahora se está
บวกการขวาขาปัดไปอีกแล้วเบลาสเกสโดนซ้ายอีกหมัด
pero muy sentido
หนึ่ง
el groggy.
ทำท่าจะย่อโอ้โหโดนหมัดหนึ่งโอ้โหมาเป็น
Pelea.
ชุด
No tiene ya nada que hacer Miguel Velázquez, lamentablemente.
หล่น จนได้ครับนับที่สาม
En su propio rincón ha caído.
กติกาวันนั้นนี่สามนับยังไม่ถูกจับแพ้นะครับโอ้โหเบลาสเกส
Está dialogando incluso con Soria Velázquez,
นั่งคุกเข่าฟังดิกยังนับครับ
como ha indicado, como esto se acaba.
อืมเอาว่าไง ดิกยังบอกเดี๋ยวครับ
Tres caídas.
มีแผลแตกหรือเปล่าครับเวลาสเกส แสนศักดิ์บอก
Consulta
จบยัง <laughs> อ้าวเชิญพบแพทย์ครับ
el árbitro con Soria.
ได้พักไปอีกครับเวลาสเกส ดูครับ หมอ นี่แหมแล้วหมอกว่าจะขึ้นมา <laughs> โอ้
Está llamando al médico. El árbitro está llamando al médico.
โห ดึงเวลาก็น่าดูอ่ะมาแล้วครับ
El árbitro ha llamado al médico.
เรียกพี่เลี้ยงขอผ้าหน่อยครับ นี่ครับหางคิ้วแล้วก็จมูกครับโอ้โหเลือดกำเดาทะลักไปแล้ว ครับโดนเข้าไปเต็มๆนะ
La verdad es que no tiene ninguna herida Miguel Velázquez.
ครับสามนับแล้วยกนี้ แสนศักดิ์ บอกเอา ยังไงครับ
Creemos que, que hay una inferioridad. Está muy sentido.
วันนั้นนี่ก็สนองลูกพี่ครับคุณสนองรวนิชคุมไปแล้วก็มีฝ่ายต่าง ประเทศนี่ก็
Ahora mira el médico
โลเปซาเรียวครับ
de la Federación Española la boca de Miguel Velázquez.
จากฟิลิปปินส์
Da la impresión de que tiene un corte en la lengua o en el labio inferior.
โอ้โหดู เลือดเตอะ พาคนหนูเลยครับ ดิกยังถามว่าอ้าวไหวไหมต่อไหมอ้าวต่อครับมา
Ha habido consultas con Enrique Soria, que terminó el combate.
เรียกแสน ศักดิ์มาครับชกต่อโดนไปสามแล้วนะครับเบลาสเกตโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งแสนศักดิ์จะปิดบัญชีแล้วยิง ซ้ายงัด
Ha caído tres veces Miguel Velázquez
อัปเปอร์คัตฮุก มาเป็นชุด
en el segundo asalto.
ไม่ไหวครับโอ้โห ดิกยังโบกมือ
Y ahora sí para el árbitro el combate.
ยุติการชก
Todo decidido.
โอ้จบอีกแล้วจบเร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
Miguel Velázquez ha perdido su título de campeón del mundo
คราวที่แล้วแล้วแสนศักดิ์ แพ้ฟาวยกสี่ครับคราวนี้นี่โอ้
en el segundo asalto.
โหจบแค่ยกสองครับ
Ha caído cuatro veces.
ก็เป็นนั้นว่าแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับ
No daba más.
ทวง บัลลังก์แชมป์โลกซูเปอร์ไลท์เวทดับเบิลยู
Creemos que ha habido ahí un intento de que Miguel Velázquez siguiera,
บี ซี กลับคืนมา ได้อย่างโอ้โหง่ายดายเลยครับ
pero no ha podido hacer.
บุกไป
La superioridad de Mansorín es manifiesta.
ชนะ ที เคโอ มิเกลเบลาสเก ส
Y así recupera el título mundial de los superligeros.
ยก สองครับดู อีกทีครับ นับแรกครับครึ่งปากครึ่ง
En esta repetición, señores, esa izquierda que les hemos venido diciendo.
จมูก ลอย ตามหมัดไปเลย
Una izquierda que,
ดูครับโอ้ โหโดน
valga la redundancia, valga la repetición,
เต็มๆเลยครับ แล้วนี่นับที่สองครับ
telegrafía. Se le ve venir con los pies bien aposentados en el centro del cuadrilátero,
โดนเป็น หล่น แล้วนี่เนี่ยเริ่มคือมันเมาแล้วครับแล้วโดน
tranquilo, conectando la izquierda, que en este caso ha sido poderosísima y ha acabado con la resistencia
เต็มกรามครับซ้ายมันนี่ อย่างที่บอกครับ ว่า แขนยาว จริงๆนะครับแสนศักดิ์นี่เวลาสเกตเหมือนจะ
del español.
ดึงพ้นนะครับ
Trataremos de que
<laughs> มันไม่พ้นนะครับ
Miguel Velázquez se acerque a los micrófonos
แล้วโดนชุดนี้เข้าไปนี่โอ้โห
de
แทบจะไม่เอาอยู่แล้วครับแล้วก็มา
la Radio Televisión Española, a fin de que nuestro compañero Héctor Quiroga pueda recoger las impresiones
ชุดสุดท้าย ครับ อือหือ มีมี ขวานำด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทิมซ้ายอย่างเดียวครับแสนศักดิ์นี่
de Miguel Velázquez. Un hombre que sí, cierto, ha dejado el título aquí en Segovia en manos de Saensak Muangsurin,
งัด ขวานำมาก่อน ครับ อือหือ ดู ชุดสุดท้ายนี่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับเบลาสเกตแต่ว่ามัน
pero pese a la brevedad del combate,
ไม่ไหว
pese a la escasa duración del mismo, ha vendido cara a su derrota.
แล้วครับ
Ha hecho todo lo que ha podido.
สุดจะทานทนครับก็เป็นนั้นว่าชิงแชมป์โลกกลับคืน
La Van Match, por así decirlo, en las consideraciones técnicas, y ya lo poníamos de manifiesto, es
มาครองได้นะครับแล้วหลังจากนั้นนี่ แสนศักดิ์ป้องกันแชมป์โลกได้อีกถึงเจ็ดไฟต์นะครับ
un cheur nato, como es Saensak Muangsurin, sobre un hombre técnico, sobre un hombre inteligente,
เรียกว่าเป็น ขวัญใจชาวไทยดัง จริงๆนะครับโอ้โหยุคนั้นนี่แต่ ว่าสุดท้ายก็ไปเสีย
pero parte que ha hecho el español, lo cual es digno de elogio.
ตำแหน่งให้กับ คิมซังฮุนจาก
Ha querido vender cara a la derrota y no limitarse a caer y no levantarse.
ที่เกาหลีใต้นะครับในปี หนึ่งพัน เก้าร้อย เจ็ดสิบแปด นะครับ
Pero la ley del boxeo es la pegada, y la pegada en este caso
แล้วก็หลังจากนั้นชีวิต หลังเลิกมวย ก็แหมลุ่มๆดอนๆไม่ค่อยดีนักครับก่อนจะเสีย
de la juventud ha estado en manos de Mansorín
ชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
en el sobreligero, como la hizo valer en Madrid,
ที่ผ่าน มานะครับสำหรับแสน ศักดิ์เมืองสุรินทร์ขณะที่มิเกลเบลาสเกส
donde un golpe antirreglamentario en el cuarto y el quinto asalto dio con el español en la lona, lo supo Aprovechar.
วันนี้นี่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับอายุนี่ เฉียดแปดสิบแล้ว นะครับ ไปแล้วครับแสนศักดิ์ได้แชมป์โลกกลับเมืองไทยครับ
Inferior que podía originar la suspensión del combate.
เรียกว่า ชั่วโมงนั้นกลับมาเมืองไทยนี่เป็นข่าวครึกโครมไปเลยครับขณะนี้มิเกล เบลาสเกซครับจบไฟนี้เขาก็ประกาศแขวนนวมนะครับ
Otra vez se cogerán otros títulos.
เลิกมวยอย่างเป็นทางการครับ
Sigue el público de Segovia enfadado
เอาละครับก็
Pabellón de los
Repetimos.
หลังจากนี้ครับเราจะกลับมาเจอกันทุกสัปดาห์ครับ
superligeros
เราจะมีไฟมวยโลก
del pabellón deportivo de
ในความทรงจำ
Segovia. Despedimos
สนุกสนุกมาให้ดูกันทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่ไหนโปรดติดตามนะครับ
desde Segovia.
สัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ